กราบสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Bikertalk อยู่กับผมโพลี่อีกแล้วนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทาง Kawasaki นะครับ ก็ได้มีการเปิดเผยนะครับ คลิปวิดีโอตัวอย่างคลิป teaser ของเจ้า ZX25R นั่นเองนะฮะซึ่งทำให้เราเนี่ยได้เห็นนะครับในตัวรถในสนามแข่งนะฮะแล้วก็ได้ยินเสียงเครื่องยนต์นะครับของเจ้า สี่ สูบเรียง สองร้อยห้าสิบ ซีซี ตัวแรงคันนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าทาง Kawasaki Indo นะครับก็ได้มีการเลื่อนนะฮะการจับจองรถคันนี้ออกไปนะครับ ซึ่งเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ทาง Kawasaki Indo นะครับได้เผยแพร่คลิปคลิปหนึ่งนะฮะที่เป็นการนำเจ้า ZX25R คันนี้เนี่ยขึ้นไปวิ่งบน Dyno Test นะครับ ก็ได้ยินทั้งเสียงเครื่องแล้วก็เสียงรอบเครื่องยนต์ที่มันขึ้นไปถึงจุดสูงสุดของรอบ แล้วก็มีการเปลี่ยนเกียร์นะครับ เพื่อไปยันอ่ารอบถัดไปเกียร์ถัดไปนะครับ ซึ่งคลิปจะมาเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเรามาฟังพร้อมกันเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะฮะหลังชมคลิปเนาะโอเค เดี๋ยวไปฟังกันเลยครับ จากการที่ได้ชมคลิปไปนะครับ ก็เราจะมีความรู้สึกว่านี่แหละมันคือเสียงของเครื่องยนต์สี่สูบเรียงที่มีรอบที่จัดจ้านเอามากๆเลยนะครับ แต่ว่าเสียงเนี่ยมันก็ยังมีความอั้นๆนิดหน่อยนะฮะเป็นผลมาจากท่อเนี่ยเป็นท่อแบบท่อเดิมนะครับ ก็คือมีทั้งหม้อพักนะฮะแล้วก็มีแคทอยู่ภายในท่อนั่นเองนะครับ ก็มันจะไม่ได้โล่งเหมือนท่อแต่งเนาะถ้ามีท่อแต่งเพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็จะมีความลั่นเพิ่มมากขึ้นกว่านี้นะครับ แล้วก็ลักษณะของรอบเครื่องยนต์เนี่ยแน่นอนมันเป็นรอบเครื่องยนต์แบบ หนึ่งหมื่นหกพัน รอบนะ มันเสียงมันจะจี๊ดมันจะจัดมากๆเลยนะครับ กับรถ ซี ซี ขนาดนี้เครื่องยนต์แบบนี้นะครับ เป็นสี่สูบเรียงต่างหากนะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็ในขณะที่ ผู้ขับขี่มีการ shift เกียร์ขึ้นนะครับ เป็นลักษณะของการเปลี่ยนเกียร์แบบแบบ Quick Shifter แน่นอนนะครับ เพราะว่ามันแบบ มีการต่อเกียร์ที่ smooth นะฮะไม่ไม่มีลักษณะของการแบบเป็นกำคลัตช์นะฮะแล้วก็จากฟังจากรอบเนี่ยเวลาเปลี่ยนเกียร์ปุ๊บรอบค่อนข้างมาไวมากนะครับผมก็เออรู้สึกตกใจเหมือนกันว่าเฮ้ยรถรอบมันมาแบบมันมาแล้วมันมาไวมากๆเลยนะฮะมันก็ดูบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันจะอืดหรือเปล่านะครับหรือมันจะแบบว่ามันจะช้ามันจะไม่แรงนะครับแต่ดูจากคลิปนี้แล้วรู้สึกว่ารอบมันมาไวมากนี่คือลักษณะของท่อเดิมนะถ้ามีการเปลี่ยนท่อให้เป็นท่อแต่งจากสำนักต่างๆที่รีด performance ได้ก็จะสามารถทำความเร็วทำแรงม้าได้ขึ้นไปอีกนะครับซึ่ง ตัวแรงม้านะฮะเขามีการคาดการณ์นะครับว่ามันจะมีไม่ต่ำกว่าสี่สิบห้าตัวนะครับซึ่งถ้าจะให้เดาเนี่ย จะถึงห้าสิบไหมจะถึงห้าสิบกว่าๆไหมห้าสิบกว่าๆเนี่ยผมว่าเป็นไปได้ยากนะฮะแต่ถ้าแต่แต่ห้าสิบอันนี้ก็มีความเป็นไปได้อยู่บ้างนะครับ แต่สี่สิบห้าแรงม้าเนี่ยที่เขาบอกว่าไม่ต่ำกว่าสี่สิบห้าก็ไม่ใช่ว่าไม่แรงนะครับก็ก็คือแรงเลยแหละนะฮะสำหรับรถแค่สองร้อยห้าสิบซีซีแต่เครื่องยนต์เป็นสี่สูบไงมันก็เลยทำแรงม้าได้เยอะนะครับแต่ เดี๋ยวรอรถคันจริงออกมาก่อนนะครับเราสิ่งที่ เพื่อนๆเนี่ยเป็นกังวลมากที่สุดคือมันจะอืดหรือเปล่านะครับแล้วก็คลิปเปิดตัวก่อนหน้านี้เนี่ยเกียร์ห้ามันวิ่งได้แค่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับซึ่งตัว Ninja สี่ร้อย มันสามารถทำความเร็วได้เหนือกว่านี้นะฮะแล้วอันนี้เป็นสี่สูบเรียงทำไมมันทำความเร็วได้แค่นี้หรือทำไมทำรอบเครื่องยนต์ได้แค่นี้นะครับอันนี้ก็รอฟังอีกทีหนึ่งนะผลจาก Dyno Test เนี่ยเห็นแล้วเออว่ามันมันดูแล้วรอบมันขึ้นไวมากผมก็ คาดหวังนะว่า ZX25R เนี่ยมันจะทำความเร็วได้ อ่ายังไงอะทำความเร็วได้เหมาะสมกับตัวมันนะครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเหมือนเดิมนะฮะกับเจ้า ZX25R นะครับจะอัปเดตเรื่อยๆจนมันออกมาเลยนะฮะโอเคสำหรับวันนี้นะครับ Bikertalk ขอลาไปก่อนผมโพลี่สวัสดีครับ